TTT 3 ติวเข้มกลยุทธ์สู่ความสำเร็จ เมื่อวันที่ 10-11 สิงหาคม 2567 ที่เดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี องค์กรเดอะพิงค์ร่วมกับบริษัทไลออนมอลล์ได้จัดการฝึกอบรมในหลักสูตร พัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำ Train the Trainer หรือ TTT โดยมีผู้นำและสมาชิกองค์กรเดอะพิงค์และไลออนมอลล์กว่า100 คนเข้าร่วมการฝึกอบรม คุณระพีพัฒน์อินทมาศประธานองค์กรเดอะพิงค์นักธุรกิจระดับ Crown Ambassador บริษัทไลออนมอลล์พร้อมด้วยผู้นำองค์กรเดอะพิงค์ซึ่งเป็นผู้นำเงินล้านของบริษัทไลออนมอลล์ได้ร่วมกันจัดอบรมหลักสูตร TTT ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบ 6 วงกลมสู่ความสำเร็จที่เป็นเครื่องมือในการสร้างทีม พัฒนาทีม ให้สามารถสร้างธุรกิจเครือข่ายให้ประสบผลสำเร็จ และในครั้งนี้ได้จัดติวเข้มพิเศษกลยุทธ์สู่ความสำเร็จ ทั้งในเรื่องการสร้างรายได้ การ moving up ขึ้นตำแหน่งรวมตลอดถึงการพิชิตทริปท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับสมาชิกเป็นอย่างยิ่ง
การเข้ามาครั้งนี้ได้อะไรบ้าง
โอ้ยได้อะไรบ้างอยากบอกเลยตรงนี้ถามว่าวันที่มาเข้าคอร์สตอนนี้เนาะที่คิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจมาถามว่าได้รายได้เยอะแยะมากมายค่ะหนึ่งได้ความรู้สองได้เพื่อนใหม่ๆได้มิตรภาพแล้วก็ได้เรียนรู้ระบบและการทำงานที่มาของรายได้แล้วก็ให้เราพูดแผนแล้วก็ชักชวนคนได้ถูกต้องต้องมาเรียนรู้เพื่อให้ตัวเรา
ครับ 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 โอ้
รู้จริงๆ
ได้พัฒนาตัวเองได้
ถูกต้องค่ะ
นำไปบอกต่ออย่างถูกวิ
ค่ะการที่มาเข้าคอร์ส TTT ในครั้งนี้นะคะ Train the Trainer นะคะ คือเป็นการเป็นคอร์สของผู้นำอะค่ะเป็นการสร้างผู้นำนะคะ ที่เราได้เข้าในครั้งนี้เลยได้เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้นำเพิ่มมากขึ้น จากเดิมที่เราอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ แต่มันมาเติมทักษะเพิ่มมากขึ้นแล้วให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็สามารถที่จะ ไปสร้างตัวเราเป็นผู้นำแล้วก็สามารถที่จะไปสร้างคนอื่นเป็นผู้นำต่อได้ จากการทำงานเครือข่ายนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคอร์สแบบนี้เลย
ผมธนาโรจน์ครับมาจากบางประกงครับผม
อ๋อมาจากบางเสาธงสมุทรปราการโอ้วันนี้พี่ธนโรจน์มาครั้งนี้ได้อะไรบ้างพี่
ครับผม สำหรับอันดับแรกเลยก็ได้กำลังใจได้พลังกลับไป ได้พลังแล้วก็ได้สายสัมพันธ์ครับได้วิธีการทำงานแม้กระทั่งงานประจำที่เราทำหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราเอา เข้าคอร์สดีเนี่ยเอาไปใช้ได้ฝากบอกเพื่อนๆครับครั้งหน้าก็ที่ดีขอให้มาครับเพราะว่าผมจะมาอีกครับเพราะว่าได้กำลังใจได้พลังกลับไปทำงานสู้ต่อครับผมขอเชิญชวนเพื่อนๆมานะครับ
โอเคครับ ครับผมได้เจอกันTTT ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย
การจัดฝึกอบรมหลักสูตร TTT จะมีขึ้นในทุกๆ 2 เดือน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้นำและสมาชิกเข้าเรียนรู้กระบวนการสร้างทีม ขยายทีมและพัฒนาทีม ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจเครือข่าย และจะเป็นเครื่องมือในการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนต่อไป
We are Lion